ในโลกของการทหารและยุทโธปกรณ์ไม่มีอะไรจะน่าตื่นตาตื่นใจไปกว่าการได้เจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังของอาวุธที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์และเป็นเดิมพันความมั่นคงของชาติไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่ระดับตำนานรถถังที่เคยผ่านสมรภูมิหรือเทคโนโลยีป้องกันภัยที่ทันสมัยที่สุดวันนี้เราจะพาคุณก้าวเข้าสู่สมรภูมิแห่งความรู้กับ Thai Weapon Channel ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วทุกมุมโลกเราจะมาไขความลับว่าทำไมเครื่องบินรบรุ่นนี้ถึงถูกเรียกว่าถังบินซึ่งเป็นชื่อที่ไม่เป็นทางการแต่ก็ถูกยอมรับในที่สุดมันคือเครื่องบินไอพ่นปีกเฉียงลำแรกๆของโลกที่ก้าวข้ามขีดจำกัดด้านความเร็วและสร้างสถิติโลกไว้มากมายเครื่องบินลำนี้มีที่มาอย่างไรเทคโนโลยีที่ใช้มันล้ำยุคแค่ไหนในยุคนั้น Saab 29 Tunnan หรือชื่อเล่นว่าถังเบียร์ The Barrel และที่เรียกกันทั่วไปว่าถังบิน Flygande Tunnan หรือ The Flying Barrel คือเครื่องบินขับไล่พลังงานไอพ่นรุ่นแรกๆที่ออกแบบและผลิตโดย Saab ผู้ผลิตเครื่องบินสัญชาติสวีเดนเครื่องบินรุ่นนี้เป็นเครื่องบินรบที่ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตลำดับที่สองที่พัฒนาขึ้นในสวีเดนลำแรกคือ Saab ยี่สิบเอ็ด อาร์ และเป็นเครื่องบินขับไล่ปีกเฉียงลำแรกของยุโรปตะวันตกที่ผลิตขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองโดยมีเพียงเครื่องบิน Messerschmitt มี สองหกสอง ที่สร้างขึ้นในช่วงสงครามเท่านั้นที่มาก่อนในยุโรปตะวันตกงานพัฒนาเครื่องบินที่จะกลายมาเป็นรุ่มทุนนันเริ่มขึ้นในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า การออกแบบภายในใช้รหัส อาร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งมีลักษณะลำตัวคล้ายถังเบียร์เนื่องจากใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต เดอะฮาวิแลนด์โกสที่เพิ่งพัฒนาขึ้นทำให้มีรูปลักษณ์กลมป้อมโดดเด่นซึ่งเป็นที่มาของชื่อการออกแบบปีกเฉียงที่ค่อนข้างบางถูกนำมาใช้หลังจากที่ได้ข้อมูลงานวิจัยด้านอากาศพลศาสตร์ในยุคสงครามจากเยอรมนีซึ่งชี้ให้เห็นถึงคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมในการบินด้วยความเร็วสูงกองทัพอากาศสวีเดนได้สั่งผลิตเครื่องต้นแบบชุดแรกจำนวนสามลำภายใต้ชื่อประจำการ เจ ยี่สิบเก้า ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เครื่องต้นแบบลำแรกทำการบินครั้งแรกในวันที่ หนึ่ง กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด การทดสอบการบินพิสูจน์ให้เห็นว่าเครื่องบินมีสมรรถนะเกินกว่าที่คาดการไว้ในหลายด้านในเดือนพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฝูงบินบรอวาล่า บรอวาล่าวิง หรือ เอฟ สิบสาม ได้รับมอบเครื่องบินที่ผลิตขึ้นชุดแรก ทุนนันถูกผลิตออกมาทั้งหมด ห้า รุ่นหลักๆ รุ่นแรกที่เข้าประจำการคือเครื่องบินขับไล่ เจ ยี่สิบเก้า เอ ตามมาด้วยเครื่องบินขับไล่ เจ ยี่สิบเก้า บี และ เจ ยี่สิบเก้า อี ที่มีความสามารถมากขึ้น และรุ่นสุดท้ายคือเครื่องบินขับไล่ เจ ยี่สิบเก้า เอฟ ที่ติดตั้งระบบสันดาปท้าย นอกจากนี้ยังมีการผลิตรุ่นลาดตระเวนทางอากาศโดยเฉพาะคือ เอส ยี่สิบเก้า ซี ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เครื่องบิน เจ ยี่สิบเก้า บี หลายลำได้เข้าร่วมการรบขณะประจำการในสาธารณรัฐคองโก ในฐานะส่วนหนึ่งของการสนับสนุนภารกิจรักษาสันติภาพของ ยู เอ็น โดยสวีเดน กองทัพอากาศออสเตรียก็ใช้เครื่องบินรุ่นนี้ด้วย ในระหว่างการปฏิบัติงาน เจ ยี่สิบเก้า พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นเครื่องบินที่ค่อนข้างเร็วและคล่องตัว กองทัพอากาศสวีเดนได้ใช้เครื่องบินรุ่นนี้ทั้งในบทบาทเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดไปจนถึงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ การพัฒนาสวีเดนตามหลังความก้าวหน้าทางเทคนิคที่รวดเร็วซึ่งเกิดขึ้นในที่อื่นๆ และ Saab จำเป็นต้องตามให้ทันในด้านอากาศพลศาสตร์และระบบขับเคลื่อนไอพ่น ดังนั้นโครงการ เจ เอ็กซ์ อาร์ จึงเริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และมีการกำหนดข้อกำหนดต่างๆ ในเดือนตุลาคม ทีมออกแบบของ Saab ซึ่งนำโดย Lars Brising ได้นำเสนอข้อเสนอสองแบบ แบบแรกมีรหัสว่า อาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง และมีชื่อเล่นว่า ซิก้า เนื่องจากรูปร่างของมัน ซึ่งมีความคล้ายคลึงอย่างมากกับเครื่องบิน Lockheed พี แปดสิบ Shooting Star ของอเมริกา แบบที่สอง ซึ่งได้รับเลือกคือการออกแบบที่มีรูปร่างคล้ายถังเบียร์ รหัส อาร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งพิสูจน์แล้วว่ามีความเร็วและความคล่องตัวที่เหนือกว่า แนวคิด อาร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เดิมทีมีปีกตรง แต่หลังจากที่วิศวกรได้รับข้อมูลการวิจัยปีกเฉียงของเยอรมนี ก็ได้เปลี่ยนเป็นปีกที่มีความเฉียง ยี่สิบห้า องศา ข้อมูลเกี่ยวกับปีกเฉียงได้มาผ่านทางสวิตเซอร์แลนด์ และรวมถึงภาพวาดของเครื่องบิน Messerschmitt พี หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง พี หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ พี หนึ่ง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  และ พี หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ผู้จัดการโครงการของ Saab ได้รวบรวมเอกสารเหล่านี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า จากวิศวกรของ Messerschmitt ที่หลบหนีไปยังสวิตเซอร์แลนด์เมื่อสงครามสิ้นสุดลง หนึ่งในนั้นคือ เฮอร์แมน เบอร์บม วิศวกรและผู้เชี่ยวชาญด้านอากาศพลศาสตร์ ซึ่งได้เข้าร่วมทีม เจ ยี่สิบเก้า ของ Saab เอกสารเหล่านี้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าการออกแบบปีกแบบสามเหลี่ยมและปีกเฉียงช่วยลดแรงต้านได้อย่างมากเมื่อเครื่องบินเข้าใกล้ความเร็วเสียง เพื่อให้ปีกบางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ชุดล้อลงจอดจึงถูกพับเก็บเข้าไปในลำตัวเครื่องบินแทนที่จะเป็นปีก การทดสอบในอุโมงค์ลมที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งสวีเดน และโดยสถาบันวิจัยการบินแห่งชาติ National Aeronautical Research Institute ก็มีอิทธิพลต่อหลักอากาศพลศาสตร์ของเครื่องบินด้วย การทดสอบเหล่านี้ได้กำหนดรูปร่างของลำตัวที่จำเป็น เพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องบินสามารถทำความเร็ว Critical Mach Number ที่ตั้งเป้าไว้ได้ รวมถึงสนับสนุนการใช้การไหลของอากาศแบบตรง เพื่อเพิ่มแรงขับให้ได้มากที่สุด นอกจากนี้ยังพิจารณาว่าร่องนำอากาศที่ล็อกโดยอัตโนมัติ และเชื่อมโยงกับแฟลปก็จำเป็นสำหรับความเสถียรด้านข้างระหว่างการบินขึ้นและลงจอด เพื่อตรวจสอบปีกเฉียงเพิ่มเติม เครื่องบิน Saab ซาเฟียจึงถูกดัดแปลงด้วยปีกขนาดเต็มในชื่อ Saab สองศูนย์หนึ่ง การออกแบบขั้นสุดท้ายซึ่งรวมเอาข้อมูลใหม่นี้เสร็จสมบูรณ์ในเดือนมกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เครื่องยนต์ต้นแบบเดิมทีตั้งใจจะใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตเดอฮาวิแลนด์กอบลิน อย่างไรก็ตาม ในเดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เครื่องยนต์เดอฮาวิแลนด์โกสซึ่งมีกำลังมากกว่าก็พร้อมใช้งาน ซึ่งเหมาะอย่างยิ่ง เพราะไม่เพียงแต่โกสจะถูกออกแบบมาสำหรับช่องรับอากาศแบบวงกลมเท่านั้น แต่เส้นผ่านศูนย์กลางของมันยังเข้ากับลำตัวที่วางแผนไว้ด้วย หลังจากการเจรจาระหว่างเดอฮาวิแลนด์และ Saab เครื่องยนต์โกสก็ได้รับเลือกให้เป็นขุมพลังของเครื่องบินรุ่นนี้ แม้จะมีความสงสัยในช่วงแรกเกี่ยวกับการจัดหาโลหะผสมอลูมิเนียม เจ็ดสิบห้า เอส ที่เทียบเท่ากับของอเมริกา แต่ Svenska Metallverken ก็สามารถผลิตได้ แม้ว่าจะต้องใช้ส่วนตัดที่ใหญ่กว่าปกติสำหรับการสร้างเครื่องบินก็ตาม โครงสร้างใช้เฟรมที่แข็งแรงและผิวหนังที่รับแรง เพื่อตอบสนองความต้องการที่ขัดแย้งกันในเรื่องพื้นที่ ความแข็งแรง ความแข็งแกร่ง และการเข้าถึง กองทัพอากาศสวีเดนได้ร้องขอการตรวจสอบสมรรถนะและแผนการผลิตสำหรับโครงการในเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก กองทัพอากาศสวีเดนได้สั่งผลิตเครื่องต้นแบบอย่างเป็นทางการสามลำ โดยใช้ชื่อแบบว่า เจ ยี่สิบเก้า การทดสอบความคงที่ของแบบจำลองขนาดเต็ม เผยให้เห็นปัญหาการรั่วไหลของห้องโดยสาร ปรับความดัน และพฤติกรรมของปีกเสริมที่น่ากังวล ระบบไฮดรอลิกถูกติดตั้งเพื่อแก้ไขปัญหา อย่างไรก็ตาม การปรับเปลี่ยนนี้ทำให้เที่ยวบินแรกต้องล่าช้าออกไป จนพ้นวันที่หวังไว้คือ หนึ่ง สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เที่ยวบินแรกของเครื่องต้นแบบ Saab ยี่สิบเก้า เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด โดยมีบ๊อบมัวร์เป็นนักบิน ซึ่งต่อมาเป็นกรรมการผู้จัดการคนแรกของ Saab จี บี ในสหราชอาณาจักร ปัญหาเกี่ยวกับชุดล้อลงจอดส่งผลต่อความเร็วสูงสุดที่คาดหวังของเครื่องบิน หลังจากการบิน มัวร์ได้บรรยายเครื่องบินลำนี้ว่า อยู่บนพื้นเหมือนลูกเป็ดขี้เหร่ แต่เมื่ออยู่บนอากาศมันคือนกนางแอ่นที่รวดเร็ว เนื่องจากรูปร่างของลำตัว เครื่องบิน Saab เจ ยี่สิบเก้า จึงได้รับฉายาอย่างรวดเร็วว่า ถังบิน หรือเรียกสั้นๆว่า ถังเบียร์ แม้ว่า Saab จะไม่ชอบใจในตอนแรก แต่ในที่สุดชื่อย่อนี้ก็ถูกนำมาใช้เป็นทางการ มีการสร้างเครื่องต้นแบบ สี่ ลำสำหรับโปรแกรมการทดสอบ สอง ลำแรกไม่มีอาวุธ แต่บรรทุกอุปกรณ์ทดสอบหนักแทน ลำที่ สาม ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร สี่ กระบอก มีการทดสอบเบรกอากาศบนลำตัว และบนปีกด้านหลังคานท้าย รวมถึงการจัดเรียงปีกเสริมแบบธรรมดา และแบบรวมปีกเสริม และแฟลป การทดสอบการบิน เผยให้เห็นว่าเครื่องต้นแบบ เจ ยี่สิบเก้า สามารถทำความเร็วเกินกว่าความเร็วมัคสูงสุดที่ออกแบบไว้ และตัวเลขสมรรถนะการบินโดยทั่วไปสูงกว่าค่าที่คาดการไว้ การผลิตจำนวนมากเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด และในเดือนพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฝูงบินโบรวัลได้รับมอบเครื่องบินที่ผลิตชุดแรก ทุนนันถูกผลิตออกมา ห้า รุ่นหลัก เครื่องบินขับไล่ เจ ยี่สิบเก้า เอ เป็นรุ่นแรกที่เข้าประจำการ ตามมาด้วยเครื่องบินขับไล่ เจ ยี่สิบเก้า บี และ เจ ยี่สิบเก้า อี และในที่สุดก็เป็นเครื่องบินขับไล่ เจ ยี่สิบเก้า เอฟ ที่ติดตั้งระบบสันดาปท้าย ซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายที่สร้างขึ้น นอกจากนี้ยังมีรุ่นลาดตระเวนโดยเฉพาะคือ เอส ยี่สิบเก้า ซี ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก มีการผลิตเครื่องบินทุนนันทั้งหมด หกร้อยหกสิบเอ็ด ลำ ซึ่งเป็นการผลิตที่ยาวนานที่สุดสำหรับเครื่องบินของ Saab กำเนิดของถังบิน เครื่องบิน Saab ยี่สิบเก้า Tunnan ลำนี้ถือเป็นเครื่องบินลำแรกของสวีเดนที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ระบบขับเคลื่อนไอพ่นโดยเฉพาะ ก่อนหน้านี้เครื่องบินขับไล่ไอพ่นลำแรกของประเทศอย่าง Saab ยี่สิบเอ็ด อาร์ เป็นเพียงการดัดแปลงมาจากเครื่องบินเครื่องยนต์ลูกสูบ ทุนนันเป็นเครื่องบินที่มีขนาดเล็กและอ้วนกลม มีช่องรับอากาศตรงกลมเพียงช่องเดียวที่บริเวณจมูก นักบินจะอยู่ภายใต้หลังคาแบบฟองอากาศที่อยู่เหนือท่อรับอากาศพอดีในส่วนบนด้านหน้าของลำตัวเครื่อง จุดเด่นของมันคือปีกกลางลำตัว Mid-Mounted Wing ที่บางมากและเฉียงเล็กน้อย ปีกนี้มีคานปีกสองชิ้น และเป็นโครงสร้างชิ้นเดียวที่ยึดติดกับลำตัวด้วยสลักสี่ตัว ชุดล้อลงจอดควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิก ถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้แม้กระทั่งจากทางวิ่งที่ขรุขระ เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของนักบิน ทุนนันใช้เก้าอี้ดีดตัว Ejection Seat ที่ Saab พัฒนาขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม โดยมีระบบดีดหลังคาด้วยระเบิด ขุมพลังและสมรรถนะ ทุนนันใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต เดอะฮาวิแลนด์โกสเพียงเครื่องเดียว ให้แรงขับ ยี่สิบสองจุดสี่ กิโลนิวตัน ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดได้เกินกว่า หนึ่งพันห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งดีกว่าเดอะฮาวิแลนด์แวมไพร์ที่สวีเดนใช้งานอยู่ เครื่องยนต์ถูกยึดติดกับลำตัว สาม จุด และมีรถเข็นพิเศษสำหรับถอดเครื่องยนต์ออกเพื่อบำรุงรักษา รุ่นสุดท้ายของทุนนันได้ติดตั้งระบบสันดาปท้าย ซึ่งถือเป็นความสำเร็จครั้งแรกในการใช้งานกับเครื่องยนต์ไอพ่นของอังกฤษ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงปีกให้มีขอบนำปีกแบบ Dogtooth Leading Edge เพื่อเพิ่มความเร็ว และตั้งแต่ปี หนึ่งพั เก้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป เครื่องบิน เจ ยี่สิบเก้า เอฟ ทุกรุ่นที่ปฏิบัติการแนวหน้าก็ติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นแบบอินฟราเรด เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder อีกด้วย ประวัติการปฏิบัติการในประเทศสวีเดน เครื่องบิน เจ ยี่สิบเก้า นั้นขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและความคล่องตัว จนสามารถสร้างสถิติความเร็วโลกในเส้นทางปิดระยะทาง ห้าร้อย กิโลเมตร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยความเร็ว เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ เครื่องบินลาดตระเวนรุ่น เอส ยี่สิบเก้า ซี สอง ลำ ยังสร้างสถิติความเร็วระหว่างประเทศที่ เก้าร้อยจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเส้นทางปิดระยะทาง หนึ่งพัน กิโลเมตร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า อย่างไรก็ตาม สถิติอุบัติเหตุในช่วงแรกของการประจำการค่อนข้างแย่ ส่วนใหญ่เกิดจากความไม่คุ้นเคยกับเครื่องบินปีกเฉียง และที่สำคัญคือไม่มีเครื่องบินฝึกสองที่นั่งสำหรับรุ่นทุนนัน นั่นหมายความว่านักบินขับไล่ของสวีเดนต้องฝึกบินเดี่ยวในทุนนัน หลังจากการฝึกกับเครื่องบินไอพ่นปีกตรงอย่างเดอะฮาวิแลนด์แวมไพร์รุ่นสองที่นั่งแล้ว ผลคือมีนักบินเสียชีวิตในการฝึกบินทางทหารในสวีเดนถึง เก้าสิบเก้า นาย ในเดือนพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เครื่องบินขับไล่ทุนนันถูกปลดประจำการจากภารกิจรบ อย่างไรก็ตาม เครื่องบินจำนวนหนึ่งยังคงถูกเก็บไว้และปรับเปลี่ยนไปใช้งานด้านการฝึกตอบโต้มาตรการทางอิเล็กทรอนิกส์และการลากเป้าบินไปจนถึงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และในเดือนสิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เที่ยวบินทางทหารอย่างเป็นทางการครั้งสุดท้ายก็เกิดขึ้นในงานแสดงการบินฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของกองทัพอากาศสวีเดน ในออสเตรียเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด รัฐบาลสวีเดนได้อนุมัติให้ขายเครื่องบิน เจ ยี่สิบเก้า เอฟ ทุนนัน จำนวน สิบห้า ลำ ให้กับ Saab เพื่อนำไปซ่อมแซมและขายต่อให้กับกองทัพอากาศออสเตรีย ที่ออสเตรีย เครื่องบิน Saab ยี่สิบเก้า ก็ถูกเรียกเล่นๆว่าถังบิน หรือเรียกสั้นๆว่าถังเหมือนกับในสวีเดน ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง มีการอนุมัติให้ขายเครื่องบิน เจ ยี่สิบเก้า เอฟ เพิ่มอีก สิบห้า ลำ ให้กับออสเตรีย ชุดที่สองนี้ถูกดัดแปลงให้สามารถติดตั้งกระบอกกล้องถ่ายภาพไว้ที่ด้านซ้ายของจมูกเครื่องบินได้ ซึ่งต้องถอดปืนใหญ่ออกสองกระบอก กระบอกกล้องนี้สามารถเปลี่ยนได้ในเวลาประมาณ สามสิบ นาที และนักบินสามารถเปลี่ยนทิศทางของกล้องได้จากห้องนักบินขณะบิน แต่เนื่องจากข้อจำกัดของสนธิสัญญาแห่งรัฐออสเตรีย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เครื่องบินเหล่านี้จึงไม่เคยติดขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ทุนนันประจำการในกองทัพอากาศออสเตรียจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ห หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เครื่องบิน เจ ยี่สิบเก้า เอฟ ของออสเตรียสองลำ ได้บินขึ้นจากฐานทัพในเมืองลินซ์ในสภาพอากาศเลวร้ายและนักบินสับสนกับสัญญาณวิทยุ เครื่องบินทั้งสองลำได้ล้ำน่านฟ้าของเชโกสโลวาเกีย ในขณะนั้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แย่มาก แม้แต่เครื่องบินฉุกเฉินก็ไม่สามารถบินขึ้นสกัดกั้นได้ ทำให้นักบินออสเตรียบินลึกเข้าไปในประเทศ เมื่อพบว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเหลือใช้บินได้เพียงประมาณสองนาทีสุดท้าย นักบินเชื่อว่าทุ่งนาที่เห็นมีความแข็งแรงพอ จึงลงจอดในทุ่งนาแถวหมู่บ้านโอเชช เครื่องบินลำหนึ่งล้อลงจอดหัก อีกลำพลิกคว่ำบนคูน้ำ นักบินที่ถูกติดอยู่ต้องได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้านในทุ่งนั้น นักบินทั้งสองถูกส่งตัวกลับประเทศในสองวันต่อมา ส่วนเครื่องบินก็ตามกลับไปทางรถไฟในภายหลัง ปฏิบัติการของ ยู เอ็น ในคองโก ทุนนัน คือเครื่องบินไอพ่นลำแรกของสวีเดนที่ได้เข้าสู่การรบจริง เพื่อตอบสนองต่อคำร้องขอความช่วยเหลือทางทหารจากสหประชาชาติในเดือนกันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด กองกำลังชุดแรกที่ประกอบด้วยเครื่องบิน เจ ยี่สิบเก้า บี ห้า ลำ ถูกจัดตั้งเป็นฝูงบิน เอฟ ยี่สิบสอง ของกองทัพอากาศสวีเดน และประจำการในสาธารณรัฐคองโก เพื่อร่วมในภารกิจรักษาสันติภาพของ ยู เอ็น ต่อมาได้รับการเสริมกำลังด้วยเครื่องบิน เจ ยี่สิบเก้า บี อีก สี่ ลำ และเครื่องบินลาดตระเวน เอส ยี่สิบเก้า ซี สอง ลำ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เครื่องบินเหล่านี้ได้รับเครื่องหมายระบุตัวตนของ ยู เอ็น บนลำตัว ภารกิจส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินด้วยปืนใหญ่และจรวดที่ไม่นำวิถี แต่ไม่มีเครื่องบินลำใดสูญเสียจากการสู้รบ แม้จะถูกยิงจากภาคพื้นดินอย่างหนักก็ตาม ทั้งลูกเรือและผู้สังเกตการต่างประเทศต่างลงความเห็นว่าความสามารถของทุนนันนั้นยอดเยี่ยมมาก ฝ่ายตรงข้ามที่แยกตัวออกไปใช้เครื่องบินเพียงไม่กี่ลำ เช่น ฟูก้ามากิสเตอร์ ซึ่งไม่มีความสามารถในการรบทางอากาศ อย่างไรก็ตาม นักบินสวีเดนปฏิเสธคำขอสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดแก่กองกำลังภาคพื้นดินบางส่วน โดยให้เหตุผลว่าความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของพลเรือนนั้นสูงเกินไป และในเดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ผู้บัญชาการทางอากาศชาวสวีเดนก็ปฏิเสธคำสั่งโดยตรงให้ทำลายเครื่องบินฟูก้ามากิสเตอร์ของฝ่ายแบ่งแยกดินแดน เนื่องจากเครื่องบินเหล่านั้นไม่มีอาวุธ เครื่องบินที่สูญเสียไปเพียงลำเดียว เกิดจากนายทหารยศสูงที่ประสบอุบัติเหตุตกในระหว่างการยกเลิกการบินขึ้นเพื่อทดสอบ เมื่อภารกิจสิ้นสุดลงในปี หนึ่งพั เก้าร้อยหกสิบสี่ เครื่องบินสวีเดนบางลำถูกทำลายทิ้งที่ฐานทัพอย่างจงใจ เนื่องจากไม่มีความจำเป็นต้องนำกลับไปสวีเดนแล้ว เพราะถูกแทนที่ด้วยรุ่นที่ใหม่กว่า และค่าใช้จ่ายในการขนส่งก็ไม่คุ้มค่านั่นเอง บทสรุป มรดกของถังบิน เรื่องราวของ Saab 29 Tunnan หรือถังบิน ไม่ได้จบลงแค่ที่พิพิธภัณฑ์ หรือหน้าประวัติศาสตร์ มันเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความก้าวกระโดดทางวิศวกรรมของสวีเดนในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง แม้ว่าสถิติอุบัติเหตุในช่วงแรกจะตอกย้ำถึงความท้าทายในการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคปีกเฉียง แต่ทุนนันก็ได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งการสร้างสถิติความเร็วโลก และการเป็นเครื่องบินไอพ่นลำแรกของสวีเดนที่ได้เห็นการรบจริง ในฐานะส่วนหนึ่งของกองกำลัง ยู เอ็น ที่คองโก มันแสดงให้เห็นถึงความคล่องตัวและประสิทธิภาพที่เหนือกว่าคู่แข่งในสมรภูมิแอฟริกา จนกระทั่งมันถูกปลดประจำการในสวีเดนและออสเตรียไปในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถังบินก็ยังคงทิ้งมรดกที่สำคัญไว้ มันไม่เพียงแต่เป็นรากฐานของการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ไอพ่นรุ่นต่อๆไปของ Saab เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญทางเทคโนโลยีของประเทศเล็กๆอย่างสวีเดน ที่สามารถยืนหยัดสร้างนวัตกรรมทางอากาศในระดับโลกได้ และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราว Saab 29 Tunnan เครื่องบินขับไล่ที่รูปร่างหน้าตาอาจจะดูอ้วนกลม แต่ความสามารถของมันนั้นไม่เป็นรองใคร ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวของอากาศยานที่แหวกแนว และมีเรื่องราวในประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Thai Weapon Channel ไว้ แล้วมาเจาะลึกเรื่องราวของอาวุธระดับตำนานอื่นๆไปด้วยกัน